แบบนี้ก็มีด้วย บอย พิษณุ ได้เงินฟรี ถามธนาคารแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ บอย พิษณุ ได้เงินฟรี ถามธนาคารแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ อยู่ๆนักแสดงหนุ่มบอย พิษณุ นิ่มสกุล ก็ได้รับข้อความที่อ้างว่าส่งมาจากธนาคาร บอกว่าคุณได้รับ 100,000 บาท งานนี้เจ้าตัวถึงกับเอาข้อความดังกล่าว มาโพสต์เตือนทุกคน พร้อมถามว่า ธนาคารแบบนี้มีด้วยเหรอครับ ใครเคยได้แบบนี้บ้างครับ 100,000 บาท จะรวยแล้วโว้ย แฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์เตือนว่า อย่าไปเชื่อนะคะคุณบอย มิจฉาชีพ หนูโดนหลอกจนฉลาดแล้วค่ะ ทุกๆวันนี้ มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตา ลบทิ้งเลย เชื่อว่าเป็นมิจฉาชีพไรสักอย่าง ระวังนะคะ ไม่มีใครให้เงินเราฟรีๆหรอก มิจฉาชีพระบาดหนักมากๆ ไปเกือบทุกแอปในโลกออนไลน์ พวกนี้สามารถเจาะข้อมูลเรายันอีเมลอะคุณบอย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด